สวัสดีค่ะ ฤกษ์งามยามดีในวันนี้นะคะ ทำกินเองง่ายๆ หมูกรอบนะคะ นี้เราทำข้าวหมูกรอบเนาะ เราจะมาลอง วันนี้คือลองเตาอบครั้งแรกนะคะ ที่ย้ายมาอพาร์ตเมนต์เนาะ ยังเราเพิ่งกะไฟปรับไฟได้ว่า เอ้ย อบยังไง ทำยังไง กะยังไง เดี๋ยววันหน้านะคะ จะมาทำคลิปให้ดูนะคะ มื้อเย็นนี้อร่อยอ้วนอีกแล้ว ลงพุงไม่ต้องรอเลย ไม่ต้องลดกินต่อไปเลย น้ำจิ้มแซ่บๆเลย นี่น้ำราดนะคะ น้ำราดแสนอร่อย อร่อยมาก ขาดไม่ได้ค่ะ น้ำพริกน้ำปลานะคะ ต้นหอมนะคะ แตงกวาไข่ต้ม แล้วก็หมูกรอบอันยั่วยวนนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิป ต้องขอโทษด้วยนะคะ ดูย่อยๆไปก่อนเนาะ เดี๋ยววันหน้าจะมาทำคลิปรีวิวอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ให้ดูนะคะ สำหรับคนที่อยากอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะ ว่าค่าใช้จ่ายแล้วก็ห้องเป็นยังไง เอ่อ กว้างไหมใหญ่ไหม ความสะดวกสบายเป็นไงนะคะ วันนี้เรามาเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ และอย่าเพิ่งกดออกจากกันไปเนาะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปรีวิวอพาร์ตเมนต์เนาะ แม่เพิ่งย้ายมาอพาร์ตเมนต์แม่เลยยุ่งๆ ไม่ได้ว่างลงคลิปอย่าโกรธกันนะคะ สวัสดีค่ะ